โอ้ มื้อนี้มาพ้อกันอยู่ตลาดบางลำพูนะคะ มื้อนี้สิมาเบิ่งสินค้าอีกะปู อีกะปู
ถ้ามันขึ้นเยอะ ยุก็ปั้นกระช็อต
นอกจากปูแล้วก็มีผัก มีอิหยัง กรีนคอส มีผักบุ้งนา
ที่ปู ปูนอกก็แม่
ปึ๊บ แล้วก็ผักบุ้งแก้ว แล้วก็กะเพรา ปึ๊บ มาเบิ่งอีปู
มันนอนใช่แหละ ผมสั่งมันกัดเลย ผมเลยเนาะ
ว้าว มีฮอดของขายบ้านๆ เฮา มีฮอดปลา ปลาหยัง ปลาข่อ ปลาข่อใหญ่ ตัวใหญ่อยู่เด้เนาะ ได้ล่ะ ตัวใหญ่มัน ปลาข่อ คือไปก่อนนะจ๊ะ